ใช่ครับ
เอาดอกไม้สีแดงมาก็จับได้ใบแดงนะครับ
<laughs> ทำรวย
มือทำรวย
มือทำรวย ถ่ายแล้วนะ ยินดีต้อนรับ อ๋อเขาเพิ่งมีงานกฐินไป อ๋อ โอเคเก็ตแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า ศาลากลางน้ำ เอาเว้ยเฮ้ย เนี่ย โอ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ
เรื่องทำบุญนี้มันยากหน่อยเนาะ
ทำบุญทุกอย่าง ครับ เสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้วก็นี่ครับ นี่ครับอันแน่อันแน่ ไปพี่แมว ถอดรองเท้าอย่างนี้นะครับ ครับ
เลยตรงนั้นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เหมียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ
สวัสดีข้างใน
หลวงพ่อดำนะฮะ ตามมาเลยเด็กๆแล้วก็ พี่ ครับ
นั่งเลย
นั่งเลยตรงนี้นะเอาตรงนี้เลยนะ
นั่งอยู่เนี่ยขัดสมาธิ
ขออนุญาตนะครับ
เมื่อยงอขาก็ไม่ได้
ใครมานั่งเลยสวัสดีครับ ครับอันนี้ผมโดนใจเฮียเฮียนะครับวันนี้มาคุยกับอาจารย์เหมี่ยว เรื่องหลวงพ่อดำณวัดเกาะลอยอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีผมก็เป็นคนหนองแคเนาะแต่ผมก็รู้ประวัติแค่คร่าวๆผมก็เลยต้องมาถาม อาจารย์เหมี่ยวเป็นการส่วนตัวว่าเอ๊ะหลวงพ่อดำเนี่ยที่มาเนี่ย มาตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย มายังไง แต่ว่าเจาะลึกรายละเอียดอะไรลึกๆเนี่ย ก็คงเดี๋ยวคงไปดูตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คงมีอยู่
ใช่
แต่ว่าเราจะมาคุยแบบคร่าวๆสั้นๆเนาะเพราะว่ายังไงว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะอยู่แล้ว เอาแบบที่ว่า คนท้องถิ่นเนี่ยสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านดีกว่า เอาง่ายๆ จะได้ไม่สนพวกวันเดือนปี หรือพศเนี่ย ผมจะไม่ระบุลึกเนาะเพราะบางคนอาจจะพูดว่าพศนี้บางคนอาจจะพูดพศนี้ เพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวจะเป็นการเถียงกันให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน
ใช่
ให้เราไปดูทางอินเทอร์เน็ตเลยดีกว่าเนาะครับ อ่ะโอเค
ก็ หลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อดำเนี่ยชื่อเป็นทางการเลยนะ
ครับ ครับผม
พระพุทธนิมิตมงคล
ครับผม
นะเดิมทีเป็นพระพุทธรูป
ครับ
ศิลาแรง
ครับ
เนาะก็มีตั้งแต่สมัยหลวงพ่อซิมแล้วหลวงพ่อซิมพระครูสรกิจพิมลนี่
ครับ
หลวงพ่อนี้ หลวงพ่อซิม
ครับ ครับ อ๋อ นี่ไงได้แล้วผม
เดิมที
รู้ครับ
หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ด้านข้างโบสถ์ด้านนู้
ด้านนู้นนะ
นข้างโบสถ์นะครับแล้วพอ
ครับ
ปี48เนี่ย
ครับ
ปี48เขามีดำริสร้างศาลากลางน้ำขึ้นมา
ศาลากลางน้ำอ๋อครับ
ก็ย้ายหลวงพ่อมาอยู่นี่เพราะตรงนั้นน่ะมันคับแคบเกินไป
อื
ก็เลยย้ายมา
ม ครับ
ไว้นี่
ครับ
สาเหตุที่ย้ายมาไว้นี่เพราะคนกราบไหว้หลวงพ่อเยอะ
อือฮึ
นะหลวงพ่อมีพุทธคุณสูง
อือฮึ
เนาะในเรื่องขอเรื่องค้าขาย
ครับ อือฮึ
ก็มี
ครับ
ขอเรื่องเกณฑ์ทหารก็มี
ครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเรื่องเกณฑ์ทหารมากกว่า
อ่าฮะ ใช่ครับ เพราะผมก็ประสบการณ์ตรงของผมก็มาขอท่าน ตอนผมเกณฑ์อาหาร ผมก็ได้ใบดำไป ก็เลยประสบการณ์ตรง แต่ก็มีหลายคนก็จะได้
เกณฑ์
อะไรนะ สมหวังไม่สมหวัง แต่ส่วนตัวแล้วผมสมหวังเนาะอย่างอาจารย์เหมียวมีประสบการณ์ยังไงครับ
ก็หลา
ครับ
นสองคน
ครับ
หลานสองคนก็
ครับ
มาขอนี่แหละใบดำใบแดงนี่แหละ
ครับผม
ก็ประสบความสำเร็จไปก็ไข่ต้ม
อ๋อ ไข่ต้มเนาะ ครับ
ไข่ต้มร้อยฟองอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับผม
ขอให้เป็นไข่ต้ม
ครับผม
แล้วก็ข้อห้ามอย่างหนึ่ง ดอกไม้ <laughs> ถ้าจะเอาดอกไม้มาไหว้อย่าเอาดอกไม้สีแดงมาเถอะนะ
<laughs> ใช่ครับ
เอาดอกไม้สีแดงมาก็จับได้ใบแดงนะครับ
<laughs> ครับครับ ก็มีประวัติอยู่ว่ามีวัยรุ่นอยู่สองคน จะเกณฑ์ทหารเนาะเป็นเหมือนเป็นญาติพี่น้องกัน จะต้องไปหาดอกไม้ไปเก็บดอกไม้เพื่อจะมาถวายหลวงพ่อมาไหว้ขอพรหลวงพ่อดำ อีกคนนึงเก็บดอกไม้สีเหลือง อีกคนนึงเก็บดอกไม้สีแดง ก็มาขอพรท่าน ไอคนที่เก็บดอกไม้สีแดงอ่ะจ๊ะใบแดงเลยตอน ไปจับใบดำใบแดงได้ใบแดงไปมันก็เลยเป็นที่มาของการเก็บดอกไม้เนี่ยก็สำคัญนะ
อันนี้เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อนะครับเอาเก็บไปพิจารณากันเป็นความเชื่อ
ใช่ครับ
นะของแต่ละบุคคล
ครับผม
นะครับใครเชื่อใครอะไรก็มาแต่ส่วนใหญ่เขามาขอหลวงพ่อแล้วประสบผลสำเร็จ
ครับผม
นะครับบางคนบางทีมาวัดตอนเช้ามาไหว้พระมาใส่บาตรบางทีเจอแม่ค้ามาถามมาทำไมบ่อยจังบอกก็ขายของหมดแต่มาขอหลวงพ่อจุดธูป
ครับ <laughs> อ่าฮะ
อย่างแม่ค้าลอตเตอรี่อย่างเงี้ยงวดนี้ขอให้ขายหมดก็มาไหว้หลวงพ่อตลอดเวลาบางทีมาตั้งขายอยู่เงี้ย
ครับ ครับ ครับ
หน้าหลวงพ่อ
ครับ
หมด
หมด
เออ
อ๋อ
ขายหมดก็เลยมาไหว้หลวงพ่อซื้อน้ำแดงเอาไข่ต้มมาพวงมาลัยมาถวาย
ครับ
ขายหมด
อ๋อแต่ผมเนี่ยเด็กๆเนี่ยผมจะชอบปั่นจักรยาน อ่าข้างวัด
อือฮึ
ตรงเนี้ยครับแล้วก็เพื่อไปเล่นน้ำทอดสองรูจากคลิปก่อนอ่ะที่ผมบอกว่าผมไปทอดสองรูแล้วไปกินราดหน้าแดงอ่ะนะเนี่ยครับทางนี้แหละผมจะอ้อมข้างหลังแล้วผมก็จะได้กลิ่นขี้ค้างคาว
เออค้างคาว
ค้างคาวแม่ไก่ที่นี่จะเยอะมากเยอะ
ข้างแม่ไก่ เยอะเยอะ เยอะมากครับในสระบุรีเนี่ยจะมีอยู่สองที่เลยค้างคาวแม่ไก่
ครับผม
มีวัดหนองสีดาที่หนองแซง
อ๋อหอ
ที่หนึ่งแล้วก็วัดเกาะลอยเนี่ยที่ค้างคาวแม่ไก่
อืม ครับแล้วตัวใหญ่นั่นเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
เคยเห็นค้างคาวร้อยล้านบินออกจากถ้ำตอนเย็นไหม
เคยเห็นแต่ใน
ที่เมืองการดูในทีวีอะเคยเห็นไหม
ผมเคยเห็นแต่ในทีวีไม่เคยเห็นแต่ในการสารคดีทีวี
อ่ะ ของ ของหนองแคเนี่ยค้างคาวแม่ไก่
ครับ
บินออกจากวัดเดี๋ยวออกไปหากินเดี๋ยวบินนู่น
ครับ
ไปยืนตรงสะพานพ่อรอดอ่ะสะพานอันใหม่สะพานริมถนนริมคลอง
ครับ สะพานที่โค้งครับ
ไปยืนดูได้เลย บินเป็นขบวนไปเลย
ไปหากิน
แล้ว ใช่ออกไปหากินแล้วตี
แล้วก็
4มันก็กลับ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้เป็นอะไรที่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
อ่า
ไม่เคยรู้เหมือนกัน
บินบินนะแบบคือเห็นค้างคาวไอ้ตัวเล็กๆที่มันบินไปเป็นแถวเป็นแถวบินไปงาน เหมือนกันแต่เขาจะไม่เยอะขนาดนั้นเขาจะแค่ปริมาณที่อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ ครับ
เขาอันนี้เขาแค่หลักพัน
หลักพันอ๋อ
หลักพันอันนู้นเขาเป็นหลักล้าน
หลักล้านเพราะเขาตัวเขาเล็กด้วยเขาเป็นค้างคาวอีกพันหนึ่งเนาะ
ตัวเขาเล็กด้วย ใช่ใช่นี่ค้างคาวแม่ไก่
อันนี้แมงคาวแม่ไก่ตัวใหญ่ครับก็คือเหมือนไก่เลยครับตัวเท่าไก่ที่เขาเรียกแม่ไก่คือใหญ่มากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ครับ ไปดูกัน
จะเก็บภาพไปดูให้ไว้ให้ดูกันนะครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์เหมียวมากครับที่ให้ความรู้กับเด็กๆอย่างพวกผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับโดนใจเฮีย
ครับผม โดนใจ
EP ต่อไปจะไปวัดไหน สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเค ยาฮูสั่งก่อนกินก่อนเท่ก่อน
มีขับเลยด้วยกูเยอะใช่
อย่างชอบอ่ะ สั่งเลย
หมูสับข้างใน
กะเพราเครื่องในครับผม
เจี๊ยบปึงกับเจี๊ยบมวย
เจียโอ้ย
หรือจะเจี๊ยติน
เอาพิเศษธรรมดา เอาพิเศษเลยก็ได้ครับ
ทุกคนเลยครับ
หมูสับจานเนาะ
ครับ
น้องแข่งหมูไหมล่ะ
เออได้โอเคขอโทษ
มันจานเหลือง
อ๋อ
เป็นตามสั่งซีอิ๊วสุกี้ด้านหน้า แล้วก็กะเพราทั้งหลาย
อาหาร
กลิ่นนี่ใช้ได้เลย
วันนี้เรามาที่วันนี้รีวิวอาหารหน้าวัด กลอย
หลังจากที่เราไปไหว้หลวงพ่อมา
เรียบร้อยแล้วนะ ง่ายๆเนาะมาถึงไหว้หลวงพ่อดำแล้วก็แวะเอาเลยแถวนี้จะมีร้านข้าวตามสั่งอยู่
แถบนั้น
ไหนๆก็มาแล้ว
แล้วบริเวณนี้ นางเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆของกินเพียบเลย
ครับโอ้
หมูสับไข่ดาวแป๊บนึงนะครับ
ครับ ไม่ใช่ของเราแต่เราเอามาอินเสิร์ต ว้าวโคตรเยอะ โคตรเยอะจัดอะ นี่คือเยอะ
มีหมูสับหมูชิ้นเครื่องในแล้วก็
เยโดพิเศษ
แล้วก็ไก่
โคตรเยอะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โคตรเยอะไอ้นี่อินเสิร์ตเยอะ
เฮ้ยโอ้โหลุงข้าวไข่เจียว
ลุงแม่งเท่ว่ะ ลุงแม่งได้เรื่องบอกเลยได้เรื่อง คือแบบ คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
คิดอะไรไม่ออกบอกไข่เจียวไว้ก่อน ไข่เจียวกับกะเพราสองอย่าง
เอาแล้วนะ เจเดียวอย่างเอาอ่ะ วูวู ไม่ไหวแล้ว มื้อเช้าของเรา
เช้าเป็นสิ่งสำคัญ